เรียบร้อย แตก แถม free spin เข้าไปอีกไหมคำเตือน การพนันเป็นสิ่งไม่ดี ขอให้รับชมเพื่อความบันเทิง เด็กน้อยอายุไม่ถึง สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ พี่เตือนแล้วนะ เดี๋ยวจะหาว่าไม่เตือน ไป อ่ะก็สวัสดีมิตรสหายสายปั่นทุกท่านเข้าสู่ช่อง ตบเว็บแตก ไม่ เท่เลย เฮ้ยเบื่อความเท่ตัวเองในการพูดจริงๆ ก็อยู่กับผมคนเดิมครับ ตบเว็บ วันนี้นะครับ ก็อยู่ในกับสิ่งเดิมๆที่เหมือนเดิมก็คือคอนเทนต์ครับ คอนเทนต์หรือสูตรที่เขาแนะนำมาวันนี้ผมก็มีสูตรที่เขาบอกแนะนำมาจากหลังไมค์จะกระดกลิ้นทำไมในหลังไมค์หลังไมค์เราลิงเออ คนไทยปะครับเนี่ยอ่ะก็บอกว่าพี่ครับเล่นเกมสาวถ้ำให้ดูหน่อย แต่ว่าพี่เล่นแบบไล่เบ็ดนะพี่ปั่นเอง แตกดีพี่ ผมก็คิดเอ้าเกมซื้อ free spin เฮ้ย ให้มานั่งปั่นเองคืออะไรครับเนี่ยเอ้าแต่ไหนๆเขาบอกว่าให้ลองแล้วก็ต้องลองอ่ะเขาบอกว่าเอาลองหน่อยได้ ผมจะลองให้แล้วกันนะครับ ก็ก่อนจะไปเล่นเกมกันก็อย่าลืมครับ Subscribe กดถูกใจแล้วก็กดติดตามให้ผมด้วยนะ ช่องนี้เลย ตบเว็บแตก แล้วก็จะมีลิงก์ไลน์ด้านล่างคอมเมนต์นี้ ด้านล่างคลิป หรือว่าตรงคอมเมนต์เออต้องพูดงี้เข้าใจง่ายนะ เข้าใจนะ จะมีลิงก์ไลน์อยู่เป็นไลน์กลุ่มครับ เข้าไปคุยกัน เข้าไปนำเสนอได้พี่เล่นเกมนี้ให้หน่อย พี่ทำสูตรนี้ให้หน่อย ผมจัดให้ จัดให้ตามคำขอของทุกคน อ่ะ พูดมาเยอะแล้ว วันนี้ผมมีทุนมา สองพัน ผมเมื่อกี้ผมลองปั่นเล่นไปแล้ว มันได้เศษขึ้นมาประมาณ ยี่สิบแปด บาท เดี๋ยวเรามาดูกันว่าสูตรไล่เบ็ดของที่เขาแนะนำมาเนี่ย มันจะใช้ได้จริงไหม ผมเปิดเทอร์โบไปเลยแล้วกันนะ ผมว่ามันไม่ไม่มีผลอะไร ผมให้ทีละสามสิบปั่น ผมไล่เบ็ดขึ้นมาเลยตั้งแต่ห้าบาท เออผมไม่รู้นะครับว่า เขาบอกว่าเกมสาวถ้ำเนี่ย ปั่นปั่นเองแตกดีกว่าซื้อ ผมก็เลยคิดในใจนะเหมือนกันนะแย้งๆเหมือนว่า เอ๊ะถ้าปั่นเองดีกว่าซื้อ แล้วก็ทำเกม free spin มาทำไมวะอ่ะฮะแต่ดีครับ ที่แนะนำมาดีแล้วครับ ผมได้มีคอนเทนต์ทำครับ นี่อ่ะสิบเต็มแผง เฮ้ย เฮ้ย แตกนอก แตกนอกหกร้อยเฮ้ย ถ้ามาตอนแพงนี่รวยเลยนะ นี่ bet ห้าบาทครับ bet ห้าบาทแตกเจ็ดร้อยข้างนอก เหลือจะเชื่อ โอ้ หรือว่าที่เขาพูดมาจริงวะเนี่ยว่าปั่นเองรวยกว่า นี่ช่วงจังหวะที่ผมฝอยพูดมากอยู่นี่คือแบบว่า ในหน้าคือเกมแตกไม่หยุดเลยนะตอนนี้แตกไม่พักเลยเป็นเคไหมอืม ดูดิครับผมเอาทุนมา สองพัน ตอนนี้ สองพันเจ็ดร้อย แล้วแค่นี้ปั่นเบ็ดห้าบาทนะ ไล่ขึ้นไปอีกงั้น ไล่ขึ้นไปเสียเวลา ดูครับเราจะเรามาดูกันว่าเราจะเข้า free spin ตอน bet เท่าไหร่ ที่เขาบอกให้ไล่ bet เฮ้ย รู้นี่ก็ นี่ bet สิบบาทแล้วนะ bet สิบบาทแล้วซื้อ free spin เท่าไหร่วะ ผมไม่ดูด้วยเลย ไม่เป็นไร เราทำตามที่เขาบอกไปแล้วเดี๋ยวมาดูกันมาดูผลพร้อมกันว่ามันจะแตกหรือไม่แตกหรือว่าเราจะได้กำไรออกไปเท่าไหร่ดีกว่า มือสุดท้ายครับอ่ะหมดแล้วผมก็เพิ่ม bet ขึ้นไปเป็นที่สิบสองบาทใช่ไหมเราซื้อหกร้อยเขาต้องบอกไล่ไล่ไล่ ไล่ bet อย่างนี้ถูกต้องไหมครับ ผมว่าน่าจะถูกนะ ถ้าไงถ้าผมทำไม่ถูกตามสูตรหรืออะไรเงี้ยคอมเมนต์บอกผมได้นะครับว่าผมทำถูกไหมหรือว่ายังไง คอมเมนต์บอกผมด้วยนะนี่ผมมาทำให้ตามสูตรที่บอกมาเลยนะ เอ้ยยังไงดีสิบมาเฮ้ยเป็นวายว่ะได้ต่อว่ะ เฮ้ยทำเล่นเนี่ยผมมันแตกมันปั่นแตกนอกดีเหมือนกันนะนี่ผมยังไม่เข้าเนื้อเลยนะ ไปสิบสองบาทแล้วนะ แต่ผมว่ามันค่อนข้างใช้เวลานิดนึงนะครับ ในการที่จะทำแบบนี้ในการไล่เบ็ดโดยการปั่นเองเงี้ยก็ได้ผมก็ทำให้แต่ว่า คุณผู้ดูก็ต้องติดตามผมเยอะๆนะครับในเมื่อผมทำให้ทุกคอนเทนต์แล้วอย่างนี้ เพราะว่าได้คุณผู้ดูได้รับรู้กันว่าคอนเทนต์ไหนใช้ได้จริงหรือใช้ไม่ได้จริงเรามาดูพร้อมกันนี่แหละที่ช่องนี้ตบเว็บแตกอย่าลืมนะครับ เว็บไหนที่เขาว่าแข่งเว็บไหนที่เขาว่าเก่งเนี่ยเจอผม เก่งอืมอะ เข้า free spin เป็นไงครับเฮ้ยเอาเรื่องว่ะหรือว่าสูตรใช้ได้วะ เอาวะเข้า free spin ไปสิบสองบาทเท่ากับเราถ้าเราซื้อเราซื้อหกร้อยนะครับ สิบสามแน่นอนหุ้ยเจเต็มแผง ถ้าได้ผมเลิกนะครับผมบอกก่อน โอ้โห คูณหกแล้วครับเก้าหมุน ทำเป็นเล่นไปมันแตกอ่ะเนี่ย เฮ้ยเปลี่ยนเป็นสิบไหม สวยดีครับ ได้ใช้ไหมเนี่ยวายตัวเป้งๆขนาดนี้เจหนึ่งสวยครับ ไปกับ A ต่อเป็นไงล่ะ ชมพูสามไหมหน้าชมพูไม่มา เฮ้ยเอาเรื่องว่ะ ทำเป็นเล่นไปนะครับ ไม่ได้ส่วนนี้ถือว่าใช้ได้นะครับใช้ได้เลยอ่ะ เอา ดอกนี้ไว้สามตัว เรียบร้อย แตก แถม free spin เข้าไปอีกไหม ฟรีในฟรีไหม ฟรีในฟรีให้เด็กมาดู แตกครับ พันสี่ร้อยสามสิบ เอาเรื่อง เขียวสองเคหนึ่ง สวยครับ ไปต่อไหม คูณยี่สิบหกแล้วครับ ไม่หยุดไม่หย่อน คิวหนึ่ง ปั่นสุดท้ายครับ หมุนสุดท้ายยังไง ไม่ได้ ไม่เป็นไร เห็นไหมครับ พันเก้าเก้าเก้า เลขสวยไหม ของจริงว่ะทุกคน สูตรนี้ เฮ้ย ทุกคนลองเอาไปใช้กันดูครับ สูตรไล่เบ็ด นี่คือ เห็นยอดเงินไหมครับ ผมเอามา สองพัน ตอนนี้ผมได้ที่ สี่พันสองร้อย แล้ว เฮ้ย ใช้ได้ว่ะ นี่มาเข้า free spin ตอนผมไล่มาตั้งแต่ห้าบาทจนถึงนี่สิบสองบาท เฮ้ย โอเคเลย คือถ้าผมซื้อ free spin ก็หกร้อย เฮ้ย นี่ไม่ต้องซื้อเข้าเองนะครับ ไงทุกคนผู้ดูลองเอาสูตรนี้ที่เขาแนะนำผมมาไปใช้กันดู ได้ผลยังไงแล้วเรามาคอมเมนต์กันด้านล่าง หรือไม่ก็เข้าไปที่ไลน์กลุ่มไปบอกกันว่า เฮ้ยพี่ ผมก็ใช้สูตรนี้แต่เหมือนกันครับ มาบอกกันครับ หรือว่าเว็บไหนที่ว่าแข็ง เกมไหนที่ว่าแข็งมาบอกผม ผมจัดให้ วันนี้ผมตบเว็บก็ลาด้วยสูตรที่เขาใช้ได้จริงกัน นี่คือของจริง แนะนำพี่แบบนี้ แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ วันนี้ก็กราบลาไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ